สวัสดีอาจารย์ค่ะ วันนี้นะคะจะมา present ในบทที่ 9 ในเรื่องของ อิทธิพลของกลุ่มต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ความหมายของอิทธิพลของกลุ่มต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ กลุ่มสังคมเป็นบุคคลตั้งแต่2คนนะคะ ที่มีบรรทัดฐานค่านิยม บางเรื่องเหมือนกันนะคะ ในกลุ่มอ้างอิงก็จะเป็นกลุ่มใด ๆ ที่แนวความคิดของพวกเขาเนี่ยถูกนำมาใช้โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ประเภทนะคะก็จะแบ่งออกเป็น4ประเภทก็คือ แบ่งตามความเป็นสมาชิกนะคะ อย่างเช่น ครอบครัว อันที่2เป็นแบ่งตามระดับการติดต่อนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2หัวข้อคือปฐมภูมินะคะ ติดต่ออย่างสม่ำเสมอ ทุติยภูมินะคะ เป็นการติดต่ออย่างจำกัดค่ะ อันที่3นะคะ แบ่งตามความชัดเจนโดยสร้างนะคะ คือกำหนดวัตถุประสงค์ค่ะ ส่วนอันที่4คือแบ่งตามความดึงดูดความน่าสนใจนะคะ คือแบ่งกลุ่มตามความปรารถนาของเราค่ะ กลุ่มนะคะมีอิทธิพลต่อการบริโภคค่ะ อันแรกก็คือการให้ข้อมูลนะคะ อย่างเช่น การถ่ายทอด การให้ข้อมูล อันที่2คือบรรทัดฐาน ก็คือเลือกพฤติกรรมบางอย่างเพื่อคาดหวังจะได้รางวัลนะคะ ส่วนอันที่3คือความเหมือนก็คือในเรื่องของลักษณะของการเลียนแบบค่ะ ต่อมาเป็นหัวข้อกลุ่มสื่อสารในกลุ่มด้านการบริโภคนะคะ ก็คือการสื่อสารปากต่อปากนะคะ ลักษณะก็จะไม่เป็นทางการ มีอิทธิพลเพื่อการซื้อสื่อสารได้ไกล เป็นไปได้ทั้ง ค่าบวกแล้วก็ค่าลบนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการสื่อสารปากต่อปากเหมือนกันปากทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ปากทางอินเทอร์เน็ตก็ทำให้มีโอกาสเผยแพร่ข่าวสารไปได้ไกลกว่าเข้าถึงคนนะคะ ได้ ระยะเวลานานมากกว่าในระยะเวลาที่สั้นกว่านะคะ ต่อมาเป็นผู้นำทางความคิดนะคะ ผู้นำทางความคิดก็คือผู้มีอิทธิพลต่อผู้อื่นนะคะ ในด้านทัศนคติแล้วก็ด้านพฤติกรรม อันสุดท้ายนะคะ คือระดับความมีอิทธิพลของกลุ่มอ้างอิงนะคะ อันแรกก็คือใช้สินค้าเห็นได้ง่ายจากกลุ่มนะคะ อันที่2ก็คือ สินค้าเนี่ยไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับผู้บริโภค อันที่3ก็คือลูกค้ามีความผูกพันผูกติดนะคะ ส่วนอันที่4ก็คือ Product ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่ม อันที่5ก็คือสถานที่บุคคล ไม่มั่นใจในการซื้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ